ดวยแป้งมันฝรั่งแล้วก็ครีมนวดนะคะกริตตาพิคันลาเตมสนทาพวกริตตาบาบาริสต์อปโรเนื้อมนทุกเรื่องรีตอยอุดบ่ะุริสตาป่ะอยาได้ัวซีเห็นไมสวยไหม้ยเน้อมาเนื้อมันนวดทมากมีผมผมสีดำไอ้ผมสีน้ำ uống gì năm ngân